ขายไงจ๊ะ
เอาสิบห้าบาท
สิบห้าบาท รุ่งเรืองบะหมี่เจ้าเก่า
รุ่นเดียวกันเลยเห็นไหมเนี่ยสมองงอก
วันนี้คุณหมอโจพามารายการชิวๆของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพากินพาเที่ยวเพลินดนตรีวันนี้พามากินก่อนครับผมมาอยู่ที่เขตพระนครนะครับเพื่อนๆดูด้านนี้ครับ ตลาดนางเลิ้งตลาดเก่าแก่นะครับตอนนี้ผมข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามมาอยู่ที่ร้านจิ๊บกี่ครับ พอดีมื้อเที่ยงพอดีนะเดี๋ยวจะมาทานข้าวหน้าเป็ด เป็ดย่างชื่อดังจิ๊บกี่ย่านนางเลิ้งเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เป็ดย่าง จิ๊บกี่ ครับอร่อยแน่นอนย่านนางเลิ้งตลาดเก่านะอันนี้ท่านเจ้าของร้านนะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวชิมแล้วอร่อยยังไงเราจะมาเรียนให้ทราบกันต่อไป ตลาดเก่านางเลิ้งคุณหมอโจพามาเที่ยวมาชมนะครับมีโอกาสเข้ามาตรงนี้ค่อนข้างยากวันนี้มาแล้วอยากให้ดูบรรยากาศตลาดเก่าๆนะเดี๋ยวให้น้องบีมพาไปดูนะครับผม แล้วในเริ่มออกถนนใหญ่เลี้ยวขวา ขายไงจ๊ะ
เอาสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
ถุงละสิบห้าเขาขายยี่สิบเอาสิบห้า
อ่าสิบชุดคุณยายมีกี่ชุดเนี่ย
มันมีหลายชุดแต่คุณเอาแค่ไหน
มันกินอย่างนี้เหรอ
เอาไหม
เอาสิบชุด
นะ เอาสิบชุดเอาเอาผสมดีกว่านะ
ผสมผสมอ่ะ
เอานะ
เอาอุดหนุนนะ
ขอบคุณมาก
สิบสิบชุดก็ร้อยห้าสิบใช่ไหม คุณยายครับอายุวันโนสุขขังพระลัง
ค่ะ ปาก
หมู อันนี้รุ่งเรืองบะหมี่เจ้าเก่า
บะหมี่หมูกรอบบะหมี่หมูแดง
เดี๋ยววันหลังเรามากินบะหมี่เจ้าเก่ากันนะโอ้โห ต้นตำรับกว่าห้าสิบปี คุณสมัครสุนทรเวชยังมาเลยชิมไปบ่นไปนะครับ มาทุกสื่อเลยนี่เดี๋ยวเราจะไปที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะช่องนี้กัน เล่าเล่าประวัติให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าบะหมี่รุ่งเรืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างเกิดมา
อ่าถ้าในประเทศไทยอ่ะมันก็เกิดจากตอนที่หลังจากสงครามที่เมืองจีนอากงอาม่าเนี่ยคืออพยพเข้ามา
อืม
อพยพเข้ามาก็สมบัติอะไรก็ไม่มีเพราะคือหนีตายเข้ามาสิ่งที่มีมันก็ต้องแบบทักษะอาชีพทักษะความรู้ก็มาพัฒนาต่อยอดขึ้นมา
โอ้ โอ้ ครับ
อ่า
กี่ปีแล้วครับ ร้านนี้
ถ้าเอาตั้งแต่แน่ๆอะไม่ไม่มีใครรู้จริงๆเพราะสมัยนั้นเขาไม่ได้จดกันไว้แต่ถ้าจากการที่ ทวนความทรงจำกันอะ
จ้ะ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้
ก็ในช่วงนั้นก่อนสงครามโลกครั้งที่สองด้วย
จนนับถึงตรงนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
นี่หนึ่งเก้าสี่สี่ใช่อันนี้อันนี้คือหนึ่งเก้าสี่สี่นี่คือมันไม่ใช่เป๊ะๆนะคะเราแค่ทวนความทรงจำกันมา
อ๋อ ก่อตั้งตั้งแต่พศสองสี่แปดเจ็ดหรือหนึ่งเก้าสี่สี่นั่นเองเหนือกว่าความอร่อยคือประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน อืม วันนี้มาถึงที่แล้วนะขออนุญาตอุดหนุนเป็นใส่ใส่ห่อไปนะครับติดต่อสั่งอาหารรุ่งเรืองบะหมี่เกี๊ยวต้องติดต่อไปที่ไหนเอ่ย
โทรมาที่เบอร์ร้านก็ได้ค่ะหรือว่า Line แอดก็ศูนย์สองสองแปดหนึ่งเก้าเจ็ดห้านามบัตรจะอยู่ตรงฝาตรงนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ามา นี่นามบัตรเดี๋ยวให้น้องบีมไปเผยแพร่นะรุ่งเรือง บะหมี่ฮกเกี้ยนโบราณขอบคุณมากนะจ๊ะ ขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะอายุวันโนสุขขังพลัง บริเวณนี้บะหมี่หมูย่างซีอิ๊วบุญเลิศอืม ดูแล้วน่าทานมากเป็นร้านชื่อดังมิชลินสตาร์สี่ปีซ้อนเลย ขอโทษนะครับใส่ห่ออีกหลายคิวไหมครับ
ไม่ไม่หลายครับสั่งได้เลยครับ
ร้านบุญเลิศ ร้านบุญเลิศมิชลินสตาร์สี่ปีซ้อนนะ ไหนเอาน้ำบัตรอยู่ไหนจ๊ะ
แป๊บนึงครับ
กำลังเดินทางไปที่ สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับเราจะไปออกรายการกันกับพี่วินวีระชัยเนาะ
ครับ
เราจะไปที่ถนนวิภาวดีซอยสี่นะครับผม
ครับผม
โอเคพบกับคุณหมอโจศูนย์การแพทย์ธนบุรีแล้วก็พี่วินวีระชัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ครับสวัสดีพี่วินนะครับ
สวัสดีครับหมอ
วันนี้พี่วินจะให้ผมมาออกรายการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด
ใช่
ในวันพฤหัสบดีวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันนี้วันที่ สิบเก้ากันยายน
ครับ เดี๋ยวถ้าถ้าเพื่อนๆก็เปิดวันนี้เลย on on air สด
อ่ะ บ่ายสองห้านาทีจนถึงบ่ายสามโมง
บ่ายสองโมงถึงบ่ายสาม ครับแต่ถ้าดูไม่ทันให้ดูย้อนหลังได้
นะฮะ ดูย้อนหลังได้
ครับ
แล้วก็สามารถชมได้ทาง ดับเบิลยู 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 หรือเว็บไซต์ เก้าสิบเจ็ด ที เอฟ เอ็ม ดอท คอม
โอเค
ซึ่งดูได้ทั่วโลกเลย
ตอนนี้เราอยู่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด อยู่ภายในส่วนของช่อง เอ็น บี ทีตรงวิภาวดีรังสิตซอยสี่
ใช่ กรมประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์
ครับ แล้วตอนนี้มันมีอะไรพิเศษนะครับพี่
อ๋อนี่มันเก้าสิบสี่ ปี คือวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยของเราเนี่ยมัน เก้าสิบสี่ ปีแล้ว
อืม
นะฮะตั้งมาจนถึง เก้าสิบสี่ ปีใช่ไหม
เมื่อเดือนกุมภา
อ่าอันนี้คือดาวรุ่ง
ครับ
ดาวรุ่งกรมประชาสัมพันธ์นะ
ครับ
ร้องเพลง เพลงแบบประมาณสุนทรภรณ์นี่คือยกให้เขาเลยนี่เอื้อเอื้อครูเอื้อมาเองเลย
อืม งั้นเดี๋ยวไปร้องกับพี่หมอนะพี่หมอเล่นเปียโนให้
ได้เลยครับ
พี่หมอเล่นเปียโน
ที่
ยินดีครับ
ที่มุมดนตรีของศูนย์การแพทย์ธนบุรี
แต่พี่หมอต้องเล่นดนตรีเก่านะเพราะว่าเขามา
ได้เลยครับ
สบายมาก
ทาง
ครับผม
ประชา
ครับ
ทางกรมสุนทราภรณ์เลยนะ
ได้เลย
โกลเด้นซองประมาณแบบนี้เลยแหละ
ได้ได้เลยเดี๋ยวทำดนตรีเพราะๆให้ร้องครับถ้าถ้าขึ้น intro เพราะร้องเพราะได้เลย
อ่ะเดี๋ยวไว้ไปเดี๋ยวไว้ไปศูนย์การแพทย์ธนบุรี
นะไปไปไปเสริมหล่อทำหน้าตาให้หล่อถ้าผมบางก็รักษาให้
ครับได้เลยครับ
ขอบคุณนะครับ
ดูเลยผมยังไม่เข้ารายการเลย อ่าเห็นไหมมีพร้อมเห็นไหมประวัติประวัติ อ่านได้หมดทุกอย่าง
เนี่ยเว็บไซต์ศูนย์การแพทย์ธนบุรีนี่
เออแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่ามองไม่เห็นแล้วต้องใส่แว่น <laughs> หน้าเด็กนะแต่ผมไม่สามารถไม่สามารถมองอะไรได้แล้วรุ่นเดียวกันเลยเห็นไหมเนี่ยแต่หมองอกเลย <laughs> หมองอกกว่าเลย
ตอนนี้ผมอยู่ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ
ครับผม
ครับ
กำลังจะเข้ารายการ
รายรายการนี้ชื่ออะไร
Focus Thailand ฮะ
นี่ครับ ดูนี้ครับ
ฮะ
เข้าดู คิว เอฟ เอ็ม
สถานีข่าวคุณภาพ
ครับ
ครับ
โอเคนะที่เมื่อกี้พี่วินพูดไว้ข้างล่างน่ะ
ครับ ครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยสำหรับพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะครับกรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาดไทยและกองบัญชาการกองทัพไทยรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับอ้าว ว่าแล้ว
ครับผม
โอ้สวัสดีครับผมผม
มา วันนี้
เบิร์ดนะครับผม
ผมแชมป์ครับผมวันนี้เรามาอยู่กับลูกชิ้นนายเงียบ
เราเป็นร้านที่โด่งดังมากนะครับได้ มิชลินสตาร์นะครับสี่ปีซ้อนเลย
ว้าวโอ้
ที่นี่ที่อาหารขึ้นชื่อก็จะเป็นเรื่องของลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่แล้ว
ชิ้นปลานะครับอร่อยทุกอย่างครับ
แต่อย่าลืมครับยังยังมีทีเด็ดคือไอติมกะทิสดอ่าอันนี้ก็เป็นที่ที่
ไอติมก็อร่อย แต่ที่ เมนูที่แนะนำเลยน่าจะเป็นอ๋อหนังปลากรอบนะครับผมหนังปลากรอบนี้อร่อยมากๆกับจิ้มกับน้ำพริกเผากุ้ง
ครับผม เดี๋ยวไป ครับผม
อร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวยังไงเข้าไปดูกันดีกว่าครับผม ครับอ่าวันนี้เราอยู่กับคุณหมอโจครับผมวันนี้คุณหมอโจเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อืมวันนี้พารายการชิวๆนะครับ
ครับผม
พาน้องบีม พาพี่แชมป์
ครับ
พาคุณพ่อละคุณพ่อละนี่ฉายาละปากช่องนะครับ
ครับผม อ่า
แล้วก็ครูเบิร์ตปากช่องนะครับมาเที่ยวจากปากช่องเลย ตอนนี้ครูเบิร์ตก็สอนดนตรีและร้องเพลงอยู่ที่ปากช่อง
ครับผม
ครับส่วนคุณพ่อก็ลูกโตแล้วก็ตอนนี้คุณพ่อฟิตตัวเลย
ไหนโชว์กล้าม
ว่าทำไมกล้ามคุณพ่อใหญ่สวยงามเงี้ย
อ๋อที่เอ่อศูนย์การแพทย์ชลบุรีครับ
เหรอครับ เห็นคุณหมอก็ให้ฮอร์โมนผู้ชายมาช่วยนะ
ใช่ครับ ทำให้กล้ามขึ้นออกมา
โอ้ แข็งแรงด้วยนะครับ
แข็งแรงครับ
ครับวันนี้พามาทานของอร่อยที่ย่านบางขุนนนท์
ครับผม
นะครับเราเรียกว่าร้านลูกชิ้นปลาในเนียบนะครับวันนี้พี่หมอสั่งมาทานสองอย่างก็ เกี๊ยวปลาต้มยำกับบะหมี่ยำแห้งแล้วผมคือผมทานแล้วผมฟินมากคู่กับหนังปลากรอบแล้วน้ำพริกเผาเลยนะ
อ่าอย่างที่พี่เบิร์ดบอกไว้อร่อยมากครับอร่อยมากจริงๆ
ไม่จำเป็นไงอ่ะ แจ๋วเลยเหรอ
ครับผม
วันหลังมากินกันอีกแล้วพ่อนะ
อร่อยมากครับครับได้ครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับ
มีของดีจึงมาบอกอืม
ครับวันนี้เราก็มาถึงกับอู่ช่างบอลนะครับโดยที่มาดูกันว่ารถบรรดาเนี้ยที่ของคุณหมอทั้งหมดเลย ช่างบอลซ่อมได้อย่าง โอ้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาเจอช่างบอลกันดีกว่าเชิญครับตามมาได้เลย มาเลยครับ คุณหมอดูรีอยู่ โอเคครับสวัสดีครับผมอันนี้นะครับช่างบอลของเรา
ครับสวัสดี
โอ้นี่เจ้าของหัว
สวัสดีครับ ครับผมนี่ครับช่างช่างช่างบอลเจ้าของอู่อู่เบนซ์ช่างบอล
ครับ
<laughs>
ซ่อมซ่อมรถทุกอย่างเลย
ใช่ครับซ่อม
ครับผม
แต่ว่าแต่ถ้าเป็นถนัดก็คือเบนซ์
ทุกอย่างครับทุกรุ่น
บี เอ็ม เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ครับวันนี้เราจะมาทานกันที่โรงสีโภชนา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าโรงสีโภชนานั้นมีอะไรอร่อยบ้างตามผมไปก่อนดีกว่าครับ
ว้าว
โอ้ยังเตรียมอาหารกันน่าน่าทานจริงๆเลย ครับตอนนี้ผมอยู่กับแขกพิเศษมีคุณพ่อรักครับผม มีน้องเจนครับศูนย์การแพทย์ธนบุรีและแคสปาเย้ ต่อมาเป็นคุณหมอโจครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้ชิวๆพากินพาเที่ยวเพลินดนตรีครั้งหนึ่งครับ เราบอกแล้วว่าถ้าไม่อร่อยเราไม่พามานะครับวันนี้เรามากินกันที่ร้านโรงสีโภชนานะครับ อยู่ที่ นางลิ้นจี่ เดี๋ยววันนี้จะลองทานอาหารแนะนำของเขาหน่อยเต้าหู้ทอดพริกเกลือนะเดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยจะบอกเพื่อนๆนะครับ
เลยเริ่มแรกเลยนะครับนี่เลยครับยำปลาสลิดครับโอ้ รสชาติหวานตัดเปรี้ยวแน่นอนอันนี้ต่อมาเป็น ผัดปลาหมึก พริกเผา อันนี้เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่น้องเจนแนะนำมานะครับผม อันนี้ครับเมนูขึ้นชื่อของเรา เมนูแนะนำเลยของสำหรับที่นี่เลยโรงสีโภชนานี่คือ
เต้าหู้ทอดพริกเกลือ
อ่าโอเค
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ่าแล้วก็ยังมีอันนี้เลยทีเด็ดที่น้องเจนแนะนำมาอันนี้คือ
หวยหมูสับ
นี่ ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ยอมพลาดอันนี้เลยถูกไหม
ถูกต้องหนูมากินทุกครั้งต้องต้องต้องสั่งทุกรอบ
โอเค อ่าแล้วอย่างสุดท้ายฮะน้องบีมอยากลองนั่นก็คือ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงเรามาลองชิมกันว่าอร่อยหรืออร่อยมากเพียงใดเจอกันครับ
มากินเร็วถ้ามันไม่กรอบไม่จะได้หรอก
ชิวๆมาอีกแล้ว วันนี้มาตอนท้ายนะครับ ก็อิ่มไปแล้วที่ร้านโรงสีแห่งนี้ เพื่อนๆไม่เชื่อดูบนโต๊ะนี่เลยครับ พี่แชมป์เป็นไงบ้าง วันนี้พี่แชมป์ประทับใจเมนูไหนมากที่สุดครับ
ครับ ผมชอบนี่เลยหมูสับต้มบ๊วยฮะอร่อย
หมูสับต้มบ๊วยนะหมูสับต้มบ๊วยโอเค
ใช่ ครับผม
ตอน
อร่อยมากเออ
เขาใส่หม้อไฟมา
ใช่ครับ
ตอนอุ่นร้อนๆนี่อร่อย
โอ้สุดๆเลย
แล้วถูกใจคุณเจนไหม แล้ววันนี้คุณเจนชอบอะไรมากสุดอะลูก
อร่อยค่ะ ก็อร่อยหมดเลยค่ะ
อร่อยหมดเลย แล้วแล้วแล้วคุณพ่อโอเคไหมครับ โอเคครับ อิ่มนะครับ แล้วเป็นไงพี่เบิร์ดชอบอะไรวันนี้
ผมชอบเนี่ยหมูสับต้มบ๊วยครับ พอใส่พอใส่พริกปุ๊บมันจะเพิ่ม
อ๋อ
รสชาติใหม่ขึ้นมา
เพิ่ม texture
เพิ่ม texture
คัดแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เรื่องดีเราต้องบอกกล่าวให้รู้ทั่วกันนะครับ ถ้าเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่ดีเรื่องไม่แน่ใจเรื่องอัปมงคลเราอย่าเพิ่งไปบอกใครนะวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆผ่านทางรายการชิวๆนะครับ พากินพาเที่ยวเพลินดนตรี วันนี้ขอนอกเรื่องหน่อย ขอประกาศเกียรติคุณครับ คุณณัฐนิชานะครับ เมฆวรวุฒินะครับ ก็ลูกลูกสาวคนที่สองของผมเอง วันนี้พาเธอมาทานอาหารที่นี่ แล้วก็ขออนุญาตเลี้ยงคุณพ่อละนะครับ ผู้กว้างขวางแล้วก็พี่เบิร์ตด้วยนะครับ ผู้กว้างขวางแห่งอำเภอปากช่อง จังหวัดโคราชนะครับ เพื่อนครับทำไมมันถึงเป็นปากช่องรู้ไหมครับ เดี๋ยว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 ประกาศเกียรติคุณเดี๋ยวใจเย็นนะ ปากช่องนี้นะครับ คือทางไปสู่ดินแดนที่ราบสูงโคราช นะครับ หรือเราเรียกว่าดินแดนที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มันมันมันเป็นแค่ช่องที่จะพอไปได้ เพราะว่าถ้าเหนือกว่านั้นเราจะติดเทือกเขาดงพญาเย็นพญาไฟ นะครับ ยิ่งสมัยก่อนมีการระบาดของโรคติดต่อด้วยนะครับ ถ้าลงมาทางข้างล่างก็จะติดอะไรครับ เขาใหญ่ นะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกมันก็จะเป็นทางลาบเนี่ย มัน เขาเรียกว่าพื้นที่ราบพอที่จะรถเดินทางกันสะดวกคือมนุษย์เราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่สบายต้องอยู่ที่ราบ ถ้าคุณคุณลงไปดูดิคุณจะไปนอนบนที่ชันหรือปลูกบ้านบนที่ชันอะไรหรือที่เอียงมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะนั้นที่ราบอยู่ตรงไหนมนุษย์ก็ไปตั้งชุมชนกันอยู่ตรงนั้นนะครับก็ตรงตลาดปากช่องที่คุณพ่อเป็นคนตรงนั้นเลย นะครับเดี๋ยววันหลังจะให้พ่อมาเล่าว่าคุณพ่อไปเจอคู่ชีวิตที่ขยันได้ยังไงนะวันนี้วันหลังเดี๋ยวตอนต่อไปให้พ่อล่ามาเล่า แต่ตอนนี้ขอประกาศเกียรติคุณก่อนว่าณัฐนิชาเมฆวรวุฒิเนี่ย เป็นนิสิตจุฬานะครับปริญญาตรีก็เรียนภาคอินเตอร์นะครับจบมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับก็โอ้โหภูมิใจเนาะ เออเขาเรียกเรียนวิศวะคอมพิวเตอร์ international ใช่ไหม
เป็นคล้ายๆภาคคอมแต่ว่าไม่ใช่ภาคคอม
ครับต่อต่อต่อมาก็ปริญญาโทก็เลยมาเรียนเออเขาเรียกว่า Computer Business
ไอ ที in Business ค่ะ
อ๋อพอพอดีผมอาจจะพูดไม่ถูกแต่ว่าเนื้อหาใช่นะ ไอ ที in Business ก็จบมาหมาดๆนะครับด้วยเกรดเท่ากับ เขาบอกไม่ไม่อยากคุยนะแต่ผมคุยได้ สามจุดเก้าแปด นะครับเดี๋ยวจะกำลังจะรับปริญญาในช่วงอาทิตย์หน้านี้นะดีใจมากเลยก็มีเรื่องดีๆก็ต้องพูดดังๆนะครับวันนี้เรามาทานอาหารที่ร้านนี้อิ่มอร่อยดูหลักฐาน วันหลังพาเพื่อนๆมาเจอเรื่องดีๆมาฟังเรื่องดีๆและไปทานของอร่อยกันอีกนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์สนับสนุนช่องชิวๆด้วยครับ